ศึกลาลิกาสเปนนัดที่ 16 ของฤดูกาลคืนวันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม เริ่มคู่แรกเวลา 4 ทุ่ม ทีมต่างดาวบาร์เซโลนารองจ่าฝูงลาลิกาสเปนจะยกพลบุกไปเยือนถิ่นเอลอากันเคลของทีมน้องใหม่กอโดบา และคู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืน ค้างคาวน้อยเลบันเต้เปิดสนามชิดัดเดบาเลนเซียทำศึกพบกับทีมฟอร์มดีอย่างเรอัลโซเซดัดของเดวิสมอย ต่อจากนั้นเวลาตี 2คืนวันเสาร์ ทีมน้องใหม่ฟอร์มแจ่มเออีบาจะเปิดสนามอิปูรัวรับการมาเยือนของเจ้าค้างคาวบาเลนเซีย และปิดท้ายเวลาตี 4ของคืนวันเสาร์ ราโยบาเยกาโนจะเปิดเมืองหลวงต้อนรับการมาเยือนของทีมตรานกแก้วเอสปันยอล ทุกคู่ถ่ายทอดสดทาง Sun Channel ลาลิกา